พระศาสดาทรงสอนในเรื่องนี้ว่า อยากจะรู้ว่าคนนั้น มีความอดทนหรือไม่มีความอดทนเนี่ย พระองค์ให้ดูตอนที่เกิดปัญหา ตอนเกิดทุกข์ เขาเอะอะมะเทิงโวยวายหรือไม่ กำลังใจคนพึงรู้ได้ เมื่อเกิดอุปสรรคและปัญหากระทบกระทั่ง บางคนก็บอกโอ้ผมทนได้หมดผม สบาย แต่ดงเกิดเรื่องขึ้นกระทบกระทั่ง การกระทบกระทั่งณที่นี้ ไม่ใช่ว่ากระทบกระทั่งเพราะขัดเคืองนะ กระทบกระทั่งเพราะดีใจได้ลาภยศสรรเสริญเนี่ย คนพวกนี้บางทีเนี่ยพอกระทบกันไปปุ๊บมันจะหวั่นไหวเลย แต่ใครกระทบกระทั่งกระแทกกระทั้นนินทาว่าร้ายพูดให้เจ็บใจช้ำย้ำใจเนี่ยทนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทนไม่ได้คือยกยอปอปั้น ยกย่องสรรได้ลาภยศสรรเสริญเขาเมา ก็แปลว่าเหตุการณ์บางอย่างอยากจะรู้กำลังใจคนให้ดู เมื่อตอนที่เขาโยกอะ โยกคลอน อยากจะรู้อะไรว่าแน่นหรือไม่แน่นเนี่ยเราจับโยกดูอะ ถ้าโยกโยกโยกมันแน่นปึ๊กเนี่ยเราเขย่า มันไม่หวั่นไหวเลย แต่ถ้าโยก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 มันไหวใจมนุษย์คนบางคนเนี่ยอยากจะรู้กำลังใจคน ให้ดูที่ตอนโยกคลอนสิ่งที่โยกคลอนคน คือได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้สุข อันนี้มันจะเห็นชัดแล้ว เสื่อมลาภเสื่อมยศและมีทุกข์ก็จะเห็นชัด ว่าหวั่นไหว อยากจะรู้กำลังใจคนพระศาสดาจึงบอกว่าให้ดู ตอนที่เขาหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหว อยากจะรู้จักว่าคนดีหรือคนเลวให้ดูเอาศีลไปจับ เมื่อเอาศีลไปจับแล้วเมื่อเขาผิดศีล เขาพร้อมจะเลวได้ทุกอย่าง ถ้าเขาผิดศีลปุ๊บเขาพร้อมจะเลว แต่เรื่องอย่างนี้มันต้องอาศัยกาลเวลาเป็นยาคิดว่าตัดสินใจว่าคนนั้นดีหรือเลว เอาศีลไปจับจึงรู้ว่าคนนั้นดีหรือเลว เอาสามตัวไปจับ กายสะอาดวาจาสะอาดใจสะอาด ถ้าสามตัวสะอาดปุ๊บเนี่ยคนนั้นมีศีลอยากจะรู้ว่าคนนั้นสะอาดหรือไม่สะอาดให้ดูที่ศีลของเขา กายสะอาดวาจาสะอาดใจสะอาด กายสะอาดคือทางกายเนี่ยสะอาด ไม่มีเอารัดเอาเปรียบใคร วาจาสะอาดตรงไปตรงมา ถ้าสะอาดเช่นเราเห็นคนพูดหวานหวานแต่ไม่จริงใจก็ว่าสกปรก ปากหวานก้นเปรี้ยวยังไม่สะอาด ดูแล้วก็พูดแรงแต่ว่าเขาจริงใจมันคือสะอาด เหมือนอาอะไรแฟบ ไอ้สไลเนี่ย ที่เราฟอกของเนี่ย มันแรงใช่ไหม แต่ฟอกแล้วมันสะอาดอ่ะ เหมือนห้องน้ำเราน่ะมันสกปรกใช่ไหมทำไมเราเอาน้ำยากัด สิ่งสกปรกออกเลยน้ำยาล้างส้วม แรงใช่ไหม แต่ห้องน้ำสะอาดไหมเมื่อล้างแล้ว สะอาด แล้วเราใช้น้ำหอมไปทาส้วมไปล้างส้วมมันสะอาดไหม คำหวานบางอย่างไม่ใช่จริงใจ จึงไม่สามารถวัดได้ว่าคนที่ผ่านความหวานเนี่ย คนพูดเบาๆหวานๆเนี่ยจะจริงใจ พระศาสดาจึงให้ดูว่าเขาบริสุทธิ์หรือไม่สะอาดหรือไม่ วาจาตรง แต่ไม่ถูกใจคนแต่จริง คนดีจะชอบคนเลวไม่ชอบ คนถูกหลอกลวงไม่ชอบ คนตลกตะแลงตอแหลไม่ชอบ ชอบของหลอก ชอบของหวานแต่น้ำตาลขึ้น และโรคหัวใจความดัน ไตพัง เพราะนั้นเรื่องของ คนเนี่ยท่านให้ดูว่า สะอาดหรือไม่สะอาดให้ดูที่งานของเขา งานอะไรงานทางกายวาจาใจถ้างานกายวาจาใจสะอาดบริสุทธิ์คบได้กายวาจาใจไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์คบไม่ได้ อยากจะรู้จักคนให้ดูที่งานของเขา ว่างานของเขาตรงไปตรงมาหรือไม่ ถ้าไม่ตรงไปตรงมา งานของเขาไม่บริสุทธิ์คดในข้องอในกระดูกไม่ตรงต่อเวลา เช่นเวลาที่ทำงาน ไม่ตรง ไม่ตรงต่อหน้าที่ไม่ตรงต่อเวลา ไม่ตรงต่อการกระทำไม่ตรงต่อคำพูดไม่ตรงต่อความคิดไม่ตรงต่ออุดมคติอุดมการณ์ไม่ตรงต่อตำแหน่งหน้าที่ มันไม่ตรง เมื่อไม่ตรงปุ๊บนั่นคือสกปรก งานของเขาสกปรกด้วยกายสกปรกวาจาสกปรกใจสกปรกคบไม่ได้ สิ่งเหล่านี้จะรู้ได้ต้องอาศัยกาลเวลา ทุกอย่างต้องอาศัยกาลเวลาหมด คนบางคนอยากจะรู้ว่าเขาดีหรือเลวให้เอางานสะอาดหรือบริสุทธิ์เนี่ย ไปวัด แต่บางคนต้องอาศัยการดูดูกัน ดูเฉยๆบางทีดูไม่ออก กาลเวลามันเปลี่ยนนิสัยคนเหมือนกับ การการเวลาพิสูจน์ฝีเท้าของม้า การเวลาพิสูจน์นิสัยใจคอคน คนบางคนนี่ดีๆแต่มันเปลี่ยนแปลงไปได้เพราะมีลาภยศสรรเสริญเข้าเขาเร็วทันทีเลย ยังไม่มียศเขายังเป็นคนดีอยู่ได้ยังไม่มีลาภเขาเป็นคนดีอยู่ได้ ยังไม่ถูกสรรเสริญเขามีคนเป็นคนดีอยู่ได้ ยังไม่มีความสุขสำเร็จประโยชน์อะไรเขาเป็นคนดีอยู่ได้ แต่พอมีแล้วเขาเปลี่ยนแปลงเลย แปลว่าเขาสกปรก พร้อมจะสกปรกเมื่อมีตัวหนึ่งเข้าไปเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เปลี่ยนมนุษย์มากที่สุดคือเหล้า ยศ <coughs> สรรเสริญ สุข กาม สิ่งนี้เปลี่ยนนิสัยคน คนคดในข้องอในกระดูกคนไม่ตรงคนสกปรก เพราะมีเหตุ เงินทำให้คนเปลี่ยนนิสัยจากตรงๆเป็นคด ผู้หญิง ผู้ชายเปลี่ยนนิสัยจากคนตรงๆเป็นคนคด ถ้ามีเรื่องกามเข้าไปแล้วเขาคดในข้องอในกระดูก พอมียศขึ้นมาอยากได้ยศขึ้นมาเขาเป็นคดในข้องอในกระดูก อยากได้สรรเสริญขึ้นมาเป็นคดในข้องอดูประจบประแจงตลบตะแลงปิ้นป้อนหลอกลวงตอแหลหมด จะพูดเพื่อให้ได้ทั้งนั้น แม้จะขายสินขายทำขายอะไรเขาก็ยอมหมดขายตัวก็ขาย นี่คือสกปรกงานสกปรกอยากจะดูได้เมื่อ กายวาจาใจเขาสกปรกอยากจะดูงานของผู้นั้น ให้ดูที่กายสะอาดไหมวาจาสะอาดไหมใจสะอาดไหม ไม่ใช่งานที่บ้านเราที่ว่าทำอะไรสะอาดบ้านสะอาดไอ้นั่นคือสะอาดข้างนอกแต่สะอาดข้างนอกหมายถึงนิสัยข้างในเหมือนกัน ถ้าข้างในสะอาดข้างนอกมันก็สะอาดข้างในสกปรกข้างนอกมันก็สกปรก แปลว่าความสกปรกหรือสะอาดให้ดูที่งาน เขาตรงไหม เขาตรงต่อตัวเขาเองไหม ตรงต่อคนข้างเคียงไหม ตรงต่อสังคมไหมตรงต่อวาจาที่เขาพูดไหมตรงต่อทางกายที่เขาทำไหมตรงต่อใจที่เขาตั้งอุดมคติไว้ไหมอยากจะรู้ว่าคนนั้นดีหรือเลว ให้ดูที่งานของเขา ว่าสะอาดหรือไม่บริสุทธิ์บริสุทธิ์หรือสะอาดให้ดูที่งานของเขา เราคงจะเอ๊ะงานอะไรสะอาดงานกายงานวาจางานใจ กายตรงวาจาตรงใจตรงคืองานสะอาด ถ้างานสกปรกกายคดวาจาคดใจคดงานสกปรก แล้วอยากจะรู้ว่าคนนั้นโง่หรือฉลาดให้ดูอย่างไร พระศาสดาก็บอกว่าอยากจะรู้คนนั้นโง่ฉลาดให้ดูที่คำพูดเขา คำพูดเขาฉลาดหรือโง่มันจะออกมาทางปาก แสดงความโง่ออกมาทางปากแสดงความฉลาดออกมาปาก เพราะว่าเขาจะแสดงทัศนคติมุมมองให้เราเห็นเลยว่า คนนั้น มันจะออกมาทางปากเหมือนพระศาสดาพระองค์ทรงรู้พระองค์ใช้พระโอษฐ์คือปากแสดงธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เป็นคำสอนของพระองค์ และผู้ฉลาด ผู้ฉลาดจะพูดเพื่อให้คนพ้นทุกข์ เขามีทุกข์อยู่แต่คนฉลาดเขาพูดพ้นทุกข์หมดเลย แต่ถ้าคนโง่ ยังไม่มีทุกข์ก็หาทุกข์เข้ามาใส่ตัวไม่มีเหาก็หาเหามาใส่หัว ไม่มีทุกข์ก็หาทุกข์มาใส่หัว คนโง่ หาทุกข์มาใส่ตัวคนฉลาด มีปัญหาแก้ทุกข์ได้หมด อยากจะรู้ว่าฉลาดหรือโง่ให้ดูที่คำพูดเขา เขาสามารถสร้างปัญหาได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ทำให้เกิดพ้นทุกข์เลย โง่หรือฉลาดให้ดูที่คำพูดแต่อีกแหละ บางคนคำพูดดูสวยหรูดูดีแต่ไม่จริงใจ เขาพูดเหมือนบัณฑิตแต่การกระทำของเขาสิ กลับเป็นพาลอยากจะรู้คนพาลหรือบัณฑิตให้ดูที่คำพูด คำพูดมีหลักอ้างอิงมีหลักเหตุผลมีหลักธรรมวินัยมีหลักกฎหมายมีหลักประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามที่ดีงามนะมันไม่ประเพณีที่เลวนะประเพณีที่เลวก็ก็มีประเพณีที่ดีงามก็มีที่ถูกต้องก็มีที่ หลอกลวงโกหกก็มี ประเพณีเนี่ยถูกประเพณีแต่มันผิดธรรมผิดวินัยผิดกฎหมายก็มี ถ้าถูก มันถูกเหตุถูกผลถูกธรรมถูกวินัยถูกกฎหมายแต่ถ้า ถูกใจคน ผิดธรรมผิดวินัยผิดกฎหมายก็มี เพราะนั้นอยากจะรู้ว่าคนนั้นฉลาดหรือโง่ให้ดูที่คำพูด เขาพูดแล้วพ้นทุกข์ไหมเขาพูดแล้วแก้ทุกข์ได้ไหมเขาพูดแล้วมีแต่ทุกข์ไหม เพราะนั้นวิธีอยากจะดูคนพระศาสนาบอกให้ดูที่คำพูดอยากจะรู้ว่าคนคนนั้นอดทนได้หรืออดทนไม่ได้อยากจะรู้ว่าคนนั้นกำลังใจเป็นอย่างไรให้ดูที่ เขาทนได้หรือไม่ได้เมื่อเกิด เสียงนินทาว่าร้ายเขาผิดหวังเจ็บช้ำ โวยวายทะเลาะวิวาทกระทบกระทั่งเนี่ยอยากจะรู้เลย ผู้นำคนในกระทบกระทั่งนิดเดียวตาเดือมตาแดงตาเหลือกตาตั้งอ่ะนั่นคือเขา เป็นเด็ก เด็กเมื่อกระทบกระทั่งอะไรนิดหน่อยหวั่นไหวทุรนทุราย เขาเป็นเด็กทารกเด็กทารกกระทบกระทั่งอะไรนิดหน่อยก็ หมดแรง เอะอะมะเทิงโวยวายทำของแตก โคมข้ามหล่นโคมครามแตกโคมครามเสียหายโคมคราม นั่นคือกำลังใจเขาอ่อนแอเมื่อกำลังใจอ่อนแอ ย่อมไม่มีแรงที่จะรับภาระหน้าที่อะไรอะไรได้ มีแต่ตลบตะแลงปิ้นป้อนหลอกลวงตอแหลกับอ่อนแอโครมเดี๋ยวก็โครมเดี๋ยวก็โครม ตาเขาหูเขาหวั่นไหวตลอดเวลา คนใหญ่เช่นนั้นไม่สมควรเป็นคนใหญ่ เด็กน้อยก็ไม่ควรเป็นเด็กน้อยที่ดีคนใหญ่ก็ไม่คนใหญ่ที่ดี พระก็ไม่ควรเป็นพระที่ดีถ้ากระทบกระทั่งและหวั่นไหวง่ายเกิน กระทบกระทั่งอะไรก็หวั่นไหวง่ายเกินนั่นแปลว่าอ่อนแอ อยากจะรู้กำลังใจคน พึงรู้เมื่อมีการกระทบกระทั่ง แต่ทั้งหมด ทั้งสิ้นที่พูดให้ฟังนี้พระศาสดาใช้คำว่า ต้องอาศัยกาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ กาลเวลาอย่าเพิ่งตัดสินว่าเขาดีหรือเลว ให้อาศัยสิ่งเหล่านี้ไปตัดสิน อยากจะเขารู้สะอาดหรือไม่สะอาดให้ดูงานของเขา อยากจะรู้กำลังใจเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็ง ให้รู้ให้ดูเมื่อตอนเกิดปัญหาอุปสรรคและกระทบกระทั่ง อยากจะรู้ฉลาดหรือโง่ ให้ดูที่คำพูดของเขา อันนี้คือพระศาสดาบอกวิธีการดูหมอของศาสดา ไม่ใช่ดูหมอเดาเอานะแต่ให้ดูตามเป็นจริงเลย ไอ้ดูหมอนี่คือนั่งเดาแล้วก็คนชอบเดาจะดีอย่างนั้นดีไม่ไม่ไม่พระเจ้าไม่ให้ก็ดีงั้นดีอย่างนี้ ให้ดูที่การกระทำที่ว่านี่แหละ อยากจะรู้ว่าผู้นั้นจะสำเร็จสำเร็จประโยชน์หรือไม่ ก้าวไปข้างหน้าให้ดูสะอาดดิ งานเขาสะอาดนี่เขาก้าวหน้าแน่นอนเลย งานสกปรก เดี๋ยวก็ชิบหายแน่นอนเลย เขาคดในข้องงเงดูคดซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน ซื่อสัตย์จะกินไม่หมดเลยคนคนนั้นแต่ถ้าคนคดจะกินไม่นานเดี๋ยวเขาก็รู้แล้วเขา ไม่คบค้าสมาคม ทองเลวมันพร้อมจะลอกทองดี ถูกน้ำกรด แล้วก็ถูกมะนาวบีบใส่ มันยังสุกปลั่งอยู่งั้นเองมันไม่เขียวดำคำ ถ้าของเก๊ มันพร้อมจะลอกคนก็เช่นเดียวกัน อยากจะรู้ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าคนนั้นดีหรือเลวทันที คนหลอกลวงทั้งหลายในโลกนี้มาลักษณะอ่อนหวานภายนอก น้ำหูน้ำตามากระเซ็ด แต่ภายในลึกๆพร้อมด้วยเล่ห์เหลี่ยม เพราะนั้นคนฉลาดอย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งใจง่าย ให้นิ่งเสียก่อนไตร่ตรองเสียก่อนใคร่ครวญเสียก่อนจึงตัดสิน บางคนครับไม่น่าเลยไม่น่าเชื่อมันเลยโดนหลอกแล้ว มนุษย์จะถูกหลอกได้ก็เพราะความอยาก คนอื่นจะหลอกคนไม่ได้ มนุษย์คนอื่นจะหลอกเขาไม่ได้ถ้าเขาไม่หลอกตัวเอง ผู้ที่หลอกตัวเองให้เกิดทุกข์มากสุดก็คือสังขารเขาเองเขาปรุงแต่งเองเขาหลอกตัวเองเขาเป็นทุกข์เอง มนุษย์จะสุขหรือทุกข์อยู่ที่การหลอกตัวเอง ถ้าไม่หลอกตัวเองก็ไม่ทุกข์ ถ้าจะพ้นทุกข์ได้ก็ไม่หลอกตัวเอง เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้ ชาวพุทธเรา ควรจะใช้ใช้ปัญญากับกาลเวลาแต่บางคนไม่ใช่ บางทีพระศาสดาทรงสอนภิกษุทั้งหลายมนุษย์บางคนมนุษย์นรกชัด สัตว์เดรัจฉานรู้ง่าย หมาแมววัวควาย ไก่เป็ด ช้างม้านิสัยอย่างไรเป็นอย่างนั้นนิสัยพยศมันก็พยศนิสัยขี้ข้านมันก็ขี้ข้าน นิสัยประจบมันก็ประจบ นิสัยมักโกรธมันก็มักโกรธ ถ้าช้างม้าวัวควายเป็ดไก่มันมีนิสัยของมันชัดเลยมันไม่เปลี่ยน แต่มนุษย์เปลี่ยนแปลงนิสัยได้ตลอดกาลตลอดเวลา มนุษย์จึงรกชัดรู้ได้ยากเหมือนป่ารกชัดเหมือนตาตะหนึ่งว่าอะไรเนี่ย ไอ้ต้นไม้ในขางคลองเห็นไหมที่เถาวัลย์มันรกครึ้มเหมือนนั้นน่ะต้นนั้น ต้นสุ่มแสงน่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย มนุษย์รกชัดเหมือนต้นสุ่มแสงต้นนั้น มองไม่เห็นต้นมัน มีแต่เถาวัลย์รกคนก็เช่นเดียวกัน แต่ก็ดูยากสำหรับคนที่ไม่มีปัญญาคนมีปัญญาเขาดูง่าย มันรกคือเล่ห์เหลี่ยม มันรกคือรุงรัง มันรุงรังด้วยเรื่องราวทั้งหลายเอาเก็บมาเรื่องรุงรังแต่ไม่เคยเคลียร์ไม่เคย ปลอดโปร่งดูต้นไม้ที่มันต้นยางเห็นไหมต้นยางมันสูงเนี่ย ขึ้นโดด สูงไหม เห็นง่ายแต่ในรกชัดเห็นได้ง่ายเห็นได้ยาก คนรกชัดเห็นได้ยาก สัตว์ เห็นได้ง่ายสัตว์เดรัจฉานเห็นได้ง่ายเพราะนิสัยเป็นยังไงมันเป็นอย่างนั้นมันจะไม่เปลี่ยนแต่มนุษย์เปลี่ยนตลอดเวลาเลย พอเงินเข้าไปปุ๊บเขาจะเปลี่ยนนิสัยจากคนตรงๆเป็นคนตลบตะแลงตอแหลปิ้นป้อนหลอกลวง คดโกงเลวทรามได้ เงินทำให้นิสัยเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงผู้ชายทำให้นิสัยเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงบางคน เปลี่ยนแปลงนิสัยจากคนตรงๆเป็นคนที่ไม่ตรง ถ้าเกิดความรักใคร่กำหนัดยินดีในเพศตรงข้ามผู้ชายก็เช่นเดียวกัน เคยตรงๆเนี่ยถ้าเกิดรักใครรักใคร่กำหนัดยินดีพอใจนี่มันเปลี่ยนแปลงนิสัยทันทีเลย เป็นคนคดได้ ยศก็ทำให้คนคดได้ สรรเสริญก็ทำให้คนคดได้เมาได้ยิ่งกว่าเหล้า เพราะฉะนั้นอยากจะรู้อะไรเนี่ย ให้ใช้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่าเพิ่งเชื่อปักใจอะไรง่ายๆ แต่บางคนดูง่ายๆแต่บางคนดูยาก ดูง่ายก็เพราะว่าเขาเป็นเขางั้นดูเห็นอ๋อเขาเป็นงั้น ถ้าดูยาก มันดูไม่ยากแต่ที่มันยากก็เพราะเราใช้อคติลำเอียงเพราะรักกันถ้ารักคนไหน มันตั้งธงไว้คนนี้ถูกหมด ถ้าเกลียดคนไหนมันตั้งธงไว้คนนี้เกลียดหมด ถ้าโง่มองไม่ออกเลย ถ้ามันหลง มันกลัวเนี่ยกลัวเขาจะว่าเอาลำเอียงเพราะกลัวเขาเนี่ยมองไม่เห็นเลย เพราะนั้นอคติทำให้เรามองไม่เห็นตามเป็นจริงที่มันเป็นเมื่อดึงอคติออกได้แล้วย่อมเห็นอะไรตามเป็นจริง อคติมันก็เหมือนกับอะไรที่พวกเจ้าไปหาหมอ อะไรนะตาที่ว่ายังไงว่าตานั่นต่อเนื้อนั่นต่อกระจก นั่นต่อลมใช่ไหม ฝ้าบังดวงตาคือต้อ ตัวนั้นน่ะคือตัว รู้ไม่จริงอวิชชาคือรู้ไม่จริงทำให้มองอะไรพร่ามัวไม่ชัด ไม่ใช่กระต้อกระจกอันนั้นนะ ต้อกระจกคืออวิชชา ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะเกลียด ลำเอียงเพราะโง่ลำเอียงเพราะกลัว ลำเอียงเพราะรัก เจ้าโล มาไม่ก็โดนโล รักแต่โทนี่ไม่รักไอ้นนท์ ตั้งธงไว้แล้ว เรียกหาแต่โทนี่นนท์นั่งใกล้ๆก็ไม่เรียกหา เกลียดไอ้นนท์ลำเอียงเพราะเกลียดไอ้นนท์ลำเอียงเพราะรักโทนี่ ตายแล้วก็ไม่รู้ว่า มีลำเอียงไหมมี ตรงไหมเสมอไหมลูกไม่เสมอทำไมเพราะมันเลวนะไอ้นั่นมันดีนะ ใช่ไหมลูก ถ้ามีอย่างไอ้ไอ้โทนี่เอามีลูกอย่างไอ้โทนี่ร้อยคนเจ้าจะรักทุกคนไหมโถ เอาไม่ร้อยคนเอามาเลยใช่ไหมมันดีอ่ะ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าเคยสอนนางวิสาขา นางวิสาขาที่หลานตายชื่อสุทัตตีเนี่ย ร้องไห้มาหาพุทธเจ้า ร้องทำไมวิสาขาเธอมีผมเปียกปอนมา สุทัตตีหลานของข้าพระองค์ได้เสียชีวิตแล้วพระเจ้าค่ะสุทัตตีเป็นคนดีเหลือเกิน เธอจัดอาหารการขบฉันให้ภิกษุสงฆ์หม่อมฉันจะมาหาพระ นางก็ทำให้ทุกอย่างไม่ขาดแคลนเลยนางเป็นคนดีเกินแต่นี้นางตายไปแล้วพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าเลยเสียใจมากพระเจ้าว่า ของที่รักไอ้ของที่เป็นทุกข์มักปลอมแล้วของความสุข ของที่ทุกข์มักปลอมมาหาคนนั่นแหละความสุข มนุษย์ถึงต้องเป็นทุกข์อยู่ร่ำไปวิสาขาเอ่ยถ้าคนในสาวัตถีนี้ดีเหมือนสุทัตตีเธอจะรักเขาไหมเป็นร้อยคนนี่รักพระเจ้าค่ะรักทั้งหมดเลยถ้างั้นเธอต้องร้องไห้ทุกวันเด็ก เพราะคนในสาวัตถีต้องตายทุกวัน คนที่เธอรักจะต้องตายทุกวันเห็นไหมพระเจ้ากลับมองนี้อคติลำเอียงรักเนี่ยทำให้การมองไม่ชัด พร่ามัว ถ้าเกลียดตั้งธงไว้เลยไอ้นนท์มึงทำอะไรผิดหมดมึงหายใจก็ผิดมึงขึ้นบ้านก็ผิดมึงมาอีกแล้วมึงจะมาเอาเงินอีกไอ้หานี่ มึงไม่ได้อย่างใจกูเลยหานี่ ใช่ไหมท่านโดดโลก มองมันผิดหมดไหม เห็นไหมอคติตัวนี้มันเข้ามาใกล้ๆเราเนี่ย เลยการมองจับผิดตลอดเวลา แล้วมันก็ผิดจริงๆด้วยนี่เองก็ผิดจริงๆด้วยตายก็หาเรื่องผิดจริงๆด้วย ระคายเคืองหรือคนบาดไม่หรอก แล้วลาออกจากพ่อมันไม่ได้นี่หรอก ลาออกก็ไม่ได้ แล้วมีทำไมหรอ มันอยากนี่แหละ แล้วไปโทษใครอะไร โทษอยากนี่แหละ แล้วได้มาไม่สมอยากทำไมบอกว่าได้มาไม่สมอยากนี่แหละ หล่น อาจารย์ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวกลัวไปขาลูกเขา บวชดีกว่าเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีสจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อืม ลูกเราหลงเนี่ย จะไปอยาก